มีความเจริญรุ่งเรืองของชาวจังหวัดสงขลาต่อไปสำหรับนโยบายของพรรคพลังประชารัฐนั้นทุกคนคงเข้าใจดีแล้วใช่ไหมครับ เข้าใจไหมครับ เมื่อกี้พูดเมื่อกี้ ผู้ปราศัยก็ได้ปราศัยไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้กับพี่น้องประชาชนว่าพรรคพลังประชารัฐพร้อมที่จะรับใช้ประชาชนชาวจังหวัดสงขลาและทุกจังหวัดเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติอันเป็นที่รักยิ่งของพวกเราตลอดไปครับ สมัครทั้งเก้าเขตด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ ให้ไปเลือกผมเข้าเป็นนายก สมัยที่สามสิบคนที่สามสิบของประเทศต่อไปดีไหมครับ ผมพร้อมที่จะรับใช้ประชาชนทุกคนในประเทศนี้เพื่อที่จะให้มีความเจริญรุ่งเรืองต่อไปนะครับขอให้เชื่อมั่นในพรรคพลังประชารัฐว่าพรรคพลังประชารัฐและผู้สมัครที่ยืนอยู่ตรงนี้นั้นพร้อมที่จะมารับใช้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสงขลาทุกคนเพื่อให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นดีไหมครับ ขอให้ทุกท่านกาบัตรสีเขียวนะครับเบอร์ และ บัตรสีม่วงกาเบอร์เบอร์หนึ่ง พี่น้องเอ้ย ผมมาในวันนี้มาเพื่อยืนยันว่าผมและก็ผู้สมัครทั้งเก้าเขตนั้นพร้อมที่จะมารับใช้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสงขลานะครับมาเพื่อรับใช้พี่น้องประชาชนให้ครับให้ได้อยู่ดีกินดีขึ้นเพื่อความเป็นสุขของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสงขลาทุกคนนะครับ ผู้สมัครเบอร์หนึ่ง เขตหนึ่งเบอร์ เบอร์เจ็ด เขตสองเบอร์ เบอร์หก เขตสามเบอร์ห้า เขตสี่เบอร์หนึ่ง เขตห้าเบอร์หก เขตหกเบอร์ห้า เขตเจ็ดเบอร์เจ็ดเขตแปดเบอร์สาม และเขตเก้าเบอร์สอง พรรคพลังประชารัฐจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดในการที่จะดูแลประชาชนชาวจังหวัดสงขลาให้มีความอยู่ดีกินดีและมีความเจริญรุ่งเรืองต่อไป เอาไหมครับ ถ้าก้าวข้ามความขัดแย้ง รู้ไหมครับว่าก้าวข้ามขัดแย้งนั้นคืออะไร ไม่รู้ เพราะฉะนั้นผมจะบอกให้ว่า รัฐบาลที่แล้วผมได้ทำเรื่องการข้ามข้ามความขัดแย้งมาจนกระทั่งอยู่ได้สี่ปีครบเลยครับ เพราะฉะนั้นผมจะเป็นผู้รับฟังข้อขัดแย้งต่างๆ จากประชาชนทุกคนด้วยความยินดีอย่างยิ่งและสามารถที่จะแก้ปัญหาเรื่องความขัดแย้งทั้งหมดได้ ขอให้เลือกพรรคพลังประชารัฐเบอร์ เบอร์ เบอร์ นะครับแล้วก็ก้าวข้ามความยากจนไปดีด้วยกันดีไหมครับ นะครับเราจะไม่มีความยากจนอยู่แล้ว ผมอยากให้คนไทยรักกันสามัคคีกันความเป็นหนึ่งเดียวนะครับเพื่อที่จะ เอาความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ประเทศชาติและจังหวัดสงขลา ทุกคนพอใจไหมครับ ให้ประชาชนอยู่ดีกินดีและมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้น ถ้าต้องการอย่างนั้นจะต้องเลือกพรรคพลังประชารัฐเบอร์ เบอร์
พี่น้องเดี๋ยวเราฟังปราคำปราศัยจากกรรมการบริหารพรรคและผู้หลักผู้ใหญ่ของพรรคอีกหลายท่าน พี่น้องชาวเขตสี่เอ้ย พี่น้องเอ้ย เขตประชารัฐเบอร์ เบอร์ เบอร์ น้องจิกเบอร์ เบอร์ เบอร์ เบอร์พระบางนะ พรรคพลังประชารัฐเบอร์ เบอร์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  ไม่ใช่ผมเบอร์แล้ว ขอบคุณมากครับพี่น้องครับ